อัปเดตล่าสุดของเกม Soul Strike นะครับก็มีตู้ raid เข้ามานะครับสดๆร้อนๆเป็น skill ใหม่ก็คือ summon คัดสรรสัมผัสเจ้าหิมะนะครับ โดยจะเป็นตู้พิเศษนะครับการันตีก็คือ สองหมื่น โล นั่นหมายความว่าเงื่อนไขในการทำสามดาวนะครับก็คือจะต้องผ่าน สี่พัน โลนะครับได้ หนึ่ง อัน แล้วก็ แปดพัน โลได้ สอง อัน กับ หนึ่งหมื่นสองพัน โลได้ สามอันทั้งหมด หก อันเนี่ยแล้วก็ต้องมีดวงดีด้วยนะครับในการได้ระหว่างทางอีกหนึ่งอันเป็นทั้งหมด เจ็ด อันเนี่ยในการทำขึ้น สาม ดาว ซึ่งก็ค่า cost ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่ากับหนึ่งล้านสองแสนเพชรนะครับสำหรับ skill สำหรับความสามารถ skill นะครับก็จะเป็น skill ธาตุน้ำนะครับ cooldown ค่อนข้างน้อยนะ หกจุดหก วินาที ตัวนี้ก็จะเป็นการสร้างแท่งน้ำแข็งขึ้นมานะครับในพื้นที่ แล้วก็สร้าง damage เป็นธาตุน้ำนะครับ โดยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่ถูกแช่แข็ง ที่ สาม ดาวนะครับจะเพิ่มความเสียหายอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่ถูกแช่แข็งก็คือเป็น สอง เท่า แล้วก็ที่ แปด ดาวนะครับจะเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับทั้งหมดคือ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม เท่าครึ่งนะครับถ้าเกิดทำแปดดาวได้ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าสายฟรีสายเติมน้อยต่อให้เหมาตู้ก็ทำแปดดาวไม่ได้นะครับ เต็มที่ก็คือตามที่บอกก็คือแสนสองหมื่นเพชรนะครับในการทำสามดาว ซึ่งผมก็จะทำให้ดูนะครับ เพราะว่าเพชรที่เหลือมาจากกิจกรรมนะครับหนึ่งร้อยวันหนึ่งล้านเพชรเนี่ยแล้วก็ที่ดองมาก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะไปทำการกดตู้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอันแรกเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือยังไงก็จบการันตีได้สามดาวแน่นอนนะครับที่แสนสองหมื่นแต่ว่านั่นแหละมาเอ้ยล้านสองแสนแต่นั่นแหละถ้าเกิดมันได้ระหว่างทางครบก่อนก็ไม่ต้องเปลืองนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งเกินครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่ามันได้สามดาวหรือยัง อ่ะขึ้นสามดาวได้พอดีนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปต่อแล้วหยุดแค่นี้เลย ก็ไม่ต้องถึงจุดที่การันตีก็ได้ก่อนอย่างนี้ก็ดีนะครับ จะได้เก็บเพชรเอาไว้เพราะว่า มันยังมีพรรคพวกใหม่กับวัตถุโบราณใหม่อีกสองอันนะครับพรรคพวกใหม่จะเป็นเจ้าโฮเวิร์ดนะ วัตถุโบราณจะเป็นตวนวิญญาณ ซึ่งก็แน่นอนว่าเดี๋ยวต้องมีตู้ raid เข้ามานะครับ แต่ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็น่าจะไล่ๆกัน ซึ่งก็เดาได้ว่าสองอันนี้น่าจะเป็นตู้พิเศษ สองหมื่น โลเช่นกันนะครับ สำหรับ skill ใหม่นะครับสัมผัสเจ้าหิมะที่เป็นสามดาวแล้วก็ level max นะครับหนึ่งร้อยสิบเนี่ยก็คือจะมี damage อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามดาวแล้วก็จะมี damage เพิ่มเติมต่อศัตรูที่ถูกแช่แข็ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องไป combo กับ skill skill หนึ่งนะครับก็คือศูนย์สัมบูรณ์นะครับที่ทำการแช่แข็งศัตรูสามวินาทีต้องเปิดก่อนที่จะเป็น skill นี้นะครับ จะนำไปเทียบกับ damage ของ skill ที่เป็น meta ปัจจุบันนะครับก็คือเจ้าดาบดินนะครับที่ cooldown เยอะกว่าเล็กน้อยประมาณ เก้าจุดหก วินาทีแล้วก็ damage นะครับจะเป็น เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นธาตุดิน กับอีก skill นึงจะเป็นดาบแสงนะครับหรือดาบกายภาพนี่แหละ cooldown นะครับ แปดจุดสี่ วิแล้วก็ damage แปดพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ มี damage เพิ่มเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อศัตรูที่ติดเลือดไหลก็จะใช้ต่อจากเจ้าที่เป็นกงจักรนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียง skill ของผมนะครับจะเป็นแบบนี้นะก็คือ buff ก่อนพรเทพีแล้วก็ดาบดินตามด้วยกงจักรทำให้เลือดไหลแล้วก็ดาบแสงนะครับ เปิดด้วยตัวที่เป็นแช่แข็งแล้วก็ปิดด้วยสัมผัสเจ้าหิมะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสาม skill ที่เป็น meta น่าจะเป็น meta ในปัจจุบันซึ่งราคาแพงหมดเลยนะพวกนี้มันจะเป็น สองหมื่น โลหมดเลยเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ โดยเราจะไม่ใช้พรรคพวกนะครับแล้ววัตถุโบราณจะมีแค่ตัวที่เป็นลดต้านเกราะทุกธาตุนะครับ มีตาช่างนะ มีตัวเพิ่มป้องกัน แล้วก็ตาเอเลสนะครับเจาะเกราะทุกธาตุ กับรองเท้าเพิ่ม damage คีนะครับแล้วก็เกราะนะครับเพิ่มลดเสียหาย อ่ะทีนี้มาดูลักษณะ skill กันก่อนนะครับจะเป็นแบบนี้นะปึ้งน้ำแข็งออกมา และในการทดสอบนี้นะครับเพื่อความยุติธรรมนะเนื่องจากมาใช้หลายธาตุผมก็จะใช้เซตอุปกรณ์ soul นะครับที่ damage ของแต่ละธาตุไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพิ่มกายภาพมันจะเยอะกว่าของธาตุอื่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันจะมี buff ด้วยไงของของตัวติดตัวผมอะแล้วก็จะมีธาตุน้ำนะครับกับธาตุดินพอๆกันหมดนะครับ เริ่มทดสอบกันที่กระสอบทรายออกที่แรกนะครับ ตอนนี้นำมาด้วยดาบแสงก่อนนะครับ แล้วก็แท่งน้ำแข็งตามมาติดๆนะครับ ส่วนดาบดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันน่าจะ random ไม่โดนนะ คือพื้นที่ในการ random ของดาบดินเนี่ยมันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะในกรณีที่ศัตรูแบบเนี่ยอยู่กับที่แล้วก็เป้าหมายเดี่ยวนะครับ ใช้น้ำแข็งไล่มาติดๆนะครับรู้สึกเหมือนจะใกล้เคียงกับดาบแสงนะ โอเคจบไปนะครับสำหรับ กระสอบทรายออก็พอๆกับดาบแสงนะครับ ผมจะทดสอบอีกครั้งนะครับโดยย้ายตำแหน่งนิดนึง อันนี้จะเป็นด้านขวาบ้างนะครับเพราะมันจะมีอาจจะมีเรื่องในเรื่องของแบบพื้นที่แรนดอมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมปล่อยให้มันใช้ skill ตามลำดับนะก็คือตัวกงจักรก่อนแล้วก็ดาบแสงแล้วก็แช่แข็งแล้วก็น้ำแข็งนะครับ ส่วนดาบดินนี่เหมือนจะวืดหมดเลยนะครับสำหรับฮอกแล้วก็ตอนนี้คือดาบแสงยังนำตัวที่เป็นน้ำแข็งไปเยอะนะครับ ต่อไปเป็นศัตรูเดี่ยวที่มีหลายเป้าหมายบ้างนะครับ ให้ศัตรูเดี่ยวที่มีสี่ตำแหน่ง ดาบแสงยังคงนำไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แท่งน้ำแข็งตามมา ทดสอบอีกครั้งนึงนะครับอันนี้ลองเปลี่ยนตำแหน่งการยืนเหมือนเดิมนะ อันนี้ค่อนข้างจะชัวร์เลยว่าดาบดินนะพื้นที่ในการทำ damage มันค่อนข้างจะสุ่มมากๆนะครับพอศัตรูเดี่ยวๆนี่แทบจะไม่มี damage เลยอะ ส่วนแท่งน้ำแข็งก็ยังเป็นรองตัวดาบแสงนะครับดาบกายภาพค่อนข้างเยอะ แล้วก็ศัตรูหมู่นะครับมาหมดข้าง อ่ะดูดีขึ้นนะครับเวลาเป็นศัตรูหมู่นะครับสำหรับแท่งน้ำแข็งนะแต่ก็ยังสู้ดาบแสงไม่ได้อยู่ดีส่วนดาบดินนี่หายไปเลย แล้วก็ทดสอบในด่านบอสฟาโลนะครับที่ไม่ได้มีตั้นกายภาพธาตุใดนะครับจะมีแค่เพิ่ม defense มีพายุทรายนะครับลด attack นะครับแล้วก็ปล่อยพลังงานหวาดกลัว โอเคไป คือตอนนี้ผมงงอย่างหนึ่งเหมือนมัน bug เลยยังไงไอ้ตัวดาบดินแทบจะไม่เห็นปรากฏเลยอะ นั่นกลายเป็นการแข่งกันของแค่ดาบกายภาพแล้วก็แท่งน้ำแข็ง ซึ่งศัตรูก็ไม่ได้ต้านดินด้วยนะ ก็ยังสู้ดาบแสงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่หมดนึงนะครับเป็น ปกป้องผลึกนะ แต่พอปกป้องผลึกแล้วตัวน้ำแข็งก็โอเคดูดีขึ้นเพราะว่าศัตรูมันเยอะแหละ ส่วนดาบดินนี่ผมว่ามันบั๊กแน่เลยเนี่ยมันหายไปเลยอ่ะ ตัวนี้พอมาลองเล่นในหม้อหมดหม้อเอ้ยหมดหม้ออนันต์จะเห็นจำนวนฮิตอ่ะเนี่ยเห็นไหมดาบดินโดนแค่สองฮิต เหมือนมันจะบั๊กจำนวนหรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจ ก็โดยสรุปเลยนะครับหลังจากที่ test damage มาผมไม่แน่ใจนั่นแหละว่าสุดท้ายมันเป็นเพราะ bug หรือว่าอะไรนะแต่ว่า damage ก็ยังแพ้ตัวที่เป็นดาบกายภาพนะครับขาดลอยเลยนะอีกที่สำคัญก็คือว่ามันต้องใช้คู่กับไอ้ศูนย์สมบูรณ์ที่เป็นแช่แข็งก่อนนะก็เลยเสียสล็อตไปสล็อตในขณะที่ตัวดาบแสงอ่ะจริงๆแล้วมันสามารถใช้คู่กับ พรรคพวกเฟริโนได้นะครับที่สามารถแปะเลือดไหลได้ ทำให้ตัวดาบแสงนะครับสามารถเอาตัวที่เป็นกงจักรออกไปได้นะหนึ่งสล็อตเลย แต่เจ้าอันนี้ขนาดว่าใช้คู่กับสูตรสมบูรณ์ที่เป็นแช่แข็งก่อนแล้วก็ยังไม่ค่อยแรงอาจจะไปแรงที่แปดดาวมั้งแต่ว่าสามดาวสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่ และถ้าคุณคาดหวังว่า skill นี้จะใช้ได้ดีกับบอสกิลที่เพิ่งมาใหม่นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันแพ้เอฟเฟกต์แช่แข็งทำให้ break gauge ได้เร็วขึ้นก็จริงแต่มันบอกว่าบอสจะไม่ได้รับผลจากเอฟเฟกต์ดังกล่าวหมายความว่าต่อให้คุณใช้สูตรสมบูรณ์นะครับแช่แข็งมันก็ไม่ติดทำให้ skill สัมผัสเจ้าหิมะที่แรงขึ้นตามแช่แข็งก็ไม่แรงอยู่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill แดงใหม่สัมผัสเจ้าหิมะธาตุน้ำแข็งซึ่งเป็นตู้พิเศษ สองหมื่น โลสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ